5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับกลุ่มของพวกเรานะครับก็จะมาสัมภาษณ์ผู้สูงอายุนะครับ ที่มีอายุยืนยาวนะครับ เราก็จะได้รู้กันนะครับว่าผู้สูงอายุทำยังไงถึงจะได้มีชีวิตที่ยืนยาวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีสมาชิกทั้งหมด 6 คนนะครับประกอบด้วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริพรบุตรแก้วค่ะ สาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนิกาอิงกูล สาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลลิตาพรหมมินทร์ค่ะ สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายทัพพงษ์ทองรัก สาขาทัศนศิลป์ออกแบบประยุกต์ศิลป์ครับ
สวัสดีครับกับผมนายอรักษ์จันทสอนนะครับ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษาครับ
สวัสดีค่ะ อายุนะคะก็คือคุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ คุณย่าชื่ออะไรคะ
ชื่อยุพิน
ยุพินนะคะ
ยุพิน
ทองรัก
ทองรัก เกิดเมื่อวันที่เท่าไหร่คะคุณย่า
ก็ จะจำไม่ค่อยได้จะเป็นวันอาทิตย์นี่แหละที่
จำไม่ค่อยได้
อ๋อ อายุเท่าไหร่แล้วคะ
84ว่าจะดูนานแล้วจะ 44จะ 85แล้วล่ะ
อืม 80อายุ 84 ป
อ๋ออายุ 85แล้วนะคะ
ี
แล้วคุณย่าอยู่บ้านกับใครเหรอคะ
อยู่กับลูกชาย
อยู่กับลูกชาย แล้วคุณย่ามีลูกทั้งหมดกี่คนคะ
6 คน
6 คนนะคะ
ประกบ
ค่ะ
6 คน
แล้วตอนนี้ก็ยังมีอายุยังมีชีวิตครบทุกคนไหมคะ
ไม่ครบ เสียไปแล้วคนหนึ่งแล้ว
ไม่ครบ
เสียแล้วคนหนึ่ง
ปัจจุบันคุณยายประกอบอาชีพอะไรคะ
ฮะโอ้
เฮ็ดงานหยัง
<laughs> คนชาวบ้านเฉยๆไม่ได้ท
อยู่บ้านเฉย
อยู่บ้านเฉยๆ
ำค่ะ อยู่บ้านเฉยๆ
มีอาชีพเสริมไหมแบบจักสานอะไรไหมได้ทำอะไรไหม
ๆ อยู่บ้านได้ทำอะไรไหมคะ
โอ้ยเขาไม่ได้ทำอะไรหรอกทำแต่พอทำได้แต่ทำอยู่ธรรมดาล่ะ
อืม
มัน <laughs> เราไปทำไม่ได้ทำอะไรไปนั่งอยู่บ้าน
อ๋อในหนึ่งวันเนี่ยคุณยายตื่นมาตอนเช้าอันดับแรกเลยทำอะไรคะ
อ๋อตื่นขึ้น
อืม
ก็ไม่มีงานนี่อะไรแล้วเดี๋ยวนี้
แล้ว
อืม
ตื่นกี่โมงคะแต่ละวันนี่
ตื่นนะ
ค่ะ
ประมาณ
ตื่นประมาณกี่โมงคะ
โมงหนึ่งหรือ2 โมงนี่แหละ
อืมประมาณ
สองอันนี่แหละ
7 โมง
ตื่นมาแล้วก็เดินเล่นรอบบ้านเนี่ยคะ
เดิน
อืม
ตื่นขึ้นแล้วล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยอะไร เรียบร้อยแล้วก็เดิ
ค่ะ
เป็นการออกกำลังกายไปในตัว
นไปถึงหน้าบ้านแล้วกลับเขาไม่ให้ไปไกล
อ๋อ เป็นการออกกำลังกายใช่ไหมคะ
นั่นแหละเขาว่าแก่แล้วอย่าไปไกล เขาไม่ให้ไปเกินหน้าบ้าน ไปถึงประตูหน้าบ้านแล้วก็กลับมาแล้วก็ไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็
อืม
ค่ะ
มาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
สองรอบเท่านั้น
ค่ะคุณ
เพื่อให้ กล้ามเนื้อผ่อนคลายอย่างนี้ใช่ไหมคะเป็นการออกกำลังกายขา
ไม่ค่อยได้ออกกำลัง
ค่ะ
อ่า
กายอะไรหรอก
ค่ะ
มีแต่เดิน
ค่ะ คุณยายมีเคล็ดลับอะไรไหมคะหรือมียาดีไหมหรือว่าทำยังไงถึงมีอายุยืนขนาดนี้
ไม่ได้
ได้กินยาสมุนไพรอะไรไหมหรือว่า
ไม่ได้กินนั้น
ไม่ได้กินไม่ได้กินเลย
ไม่ได้กินเลยก็มีแต่ หาหมอหาอย่างเวลาเป็น
อ๋อ
หาหมอเป็นโรคอะไรก็ไปหาหมอ ลูกก็พาไป
อืม
หมอคลินิกก็ไป
ค่ะ
เป็นได้อย่างหรอกโรค คันตามตัว
แล้ว มีเคล็ดลับอะไรไหมคะที่ทำให้อายุยังยืนยาวอย่างนี้
ไม่มีอะไร
อื
<laughs> แล้วก็อยู่นี่นะ
ม
แล้วอาหารการกินนี่กินอาหารแบบไหนเหรอคะ
แบบไหนก็กินได้ขอแต่ไม่ให้เผ็ดมาก
ส่วนมากจะเป็นยังไง ส่วนมากจะ
อ๋อไม่กินเผ็ดนะคะ
อืม
ไม่ชอบเผ็ด
อืมคุณยายไม่รับประทานเผ็ด
ค่ะไม่กินเผ็ดไม่กินรสจัดมากจนเกินไปนะคะถึงให้คุณยายมีอายุมากขนาดนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้ว คุณยาย แบบอารมณ์ต้อง
อารมณ์ก็ดีแล้ว
อ๋ออารมณ์ดีนะคะ
<laughs> ชีวิตดีไปค่ะไปโมโห จนได้ตีกับคนไม่มีดอก
อืมไม่มีเนาะช่วงนี้อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใส
ยิ้มแย้มแจ่มใสตลอด ค่ะค่ะและนี่นะคะก็คือเคล็ดลับของคุณย่านะคะก็คือ
พ่อ พ่อ ไปทำงานนู่น
การดูแลสุขภาพร่างกายนะคะคืออันดับแรกนะคะคือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะก็คือทานผักนะคะแล้วก็ไม่ทานอาหารที่มีรสจัดค่ะแล้วก็งดทานเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะซึ่งทำให้คุณยายนะคะมีอายุยืนยาวมาถึง85ปีค่ะ
ก็ไปตาม
แล้วก็การออกกำลังกายของคุณยายนะคะก็จะเป็นการเดินเดินเล่นภายในบ้านค่ะเดินโอเค
85
และวันนี้นะคะเราก็ขอขอบคุณนะคะคุณยายยุพินมากเลยนะคะ
คุณยาย ขอบคุณค่
ค่ะ
ที่มาให้ความรู้กับ
ะ
ค่ะ
เราในเรื่องการดูแลสุขภาพในวันนี้นะคะขอขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ พวกเราก็มาสัมภาษณ์นะครับคุณตานะครับ ซึ่งเราจะมาดูเคล็ดลับกันนะครับ ว่าคุณตาใช้ชีวิตยังไงนะครับ ถึงมีอายุ ยืนยาวนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ เชิญพี่โด่งครับ
ครับ อันคุณตาชื่อหยังครับ
ชาลี จันทะยางนามสกุล
อ๋อคุณตาชื่อชาลีจันทยาง
ครับ
ครับ
เกิดพ.ศ.ใดครับตา
เกิดบ้านเลขที่ 98
บ้านเลขที่98
ครับหมู่ 1
หมู่ 1
บ้านวังทอง
บ้านวังทอง
ตำบลวังทอง
ตำบลวังทอง
อำเภอบ้านดุง
อำเภอบ้านดุงนะครับ
จังหวัดอุดรธานี
แล้วก็จังหวัดอุดรธานีนะครับผม
เกิดพ.ศ.ใดพ่อตา
เกิดวันที่ 5
เกิดวันที่ 5 นะครับ
กันยายน 2500 2474
ตอนนี้พ่อตาอยู่บ้านกับผู้ใดแหน่ครับ
อืม
อยู่บ้านกับ ลูกสาว
อยู่บ้านกับลูกสาวครับ
ครับ
โอเคครับ
กับลูกสาว
อยู่กับลูกสาว ซุมื้อนี่ เว้าลาวนะครับโอเค
ครับครับ
พ่อตานี่เฮ็ดหยังครับแต่ละมื้อนี่จากหลังจากที่ ตื่นขึ้นมานะครับพ่อตาเฮ็ดหยังเป็นอันดับแรกครับ
มีลูกจักคน
ครับ ตื่นขึ้นมา พ่อตาก็ล้างหน้าสีฟันแหล้วปกติเนาะ
อ๋อ อ๋อล้างหน้าสีฟันครับ
ครับ <laughs> สีฟันแล้ว กวาดบ้าน
กวาดบ้าน
ครับ
ครับ
กวาดบ้านแต่ว่าบ่ได้ถูบ่ค่อยได้ถูกวาด
<laughs> กวาดแล้วบ่ค่อยได้ถู
จะกวาด
ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับคุณตายามเช้านะครับครับ
ครับครับการออกกำลังกาย ต่อมาก็กินข้าวเช้า
ต่อมาก็กินข้าวเช้า
เขาเช้านี่ไผหาให้ครับ
อืม
แต่ก่อนกินข้าวเช้าต้องไปวัด
ไปวัดพร้อม
ครับ
ครับ
ตักบาตรจังหันวัด
ไปวัดนี่พ่อตาไปยังไงครับ
ไปยามมื้อเช้า
ไปยังมื้อเช้านี่บ่หมายถึงการเดินทางคุณตานี่ย่างไปหรือขี่จักรยานหรือว่าขี่รถหรือว่าจั่งใดครับ
ขี่รถ
ขี่รถ
ครับ
อ๋อไปผู้เดียวบ่ครับหรือมีคนไปส่งครับ
ไปผู้เดียวแล้วเทื่อก็ไปกับยายแหละ
อ๋อ
พ่อตามีลูกจักคนครับ
มีลูกหกคน
มีลูกหกคน ก็ถือว่าหลายหลายนะครับเครื่องดู
ลูกหกคนเป็นชายสามหญิงสาม
ชายสามหญิงสาม
ครับ
ครับตอนนี้นี่ลูกคุณตานี่มีชีวิตอยู่นี่ยังมีชีวิตอยู่เบิดทุกคนบ่ครับ
ยังมีชีวิตอยู่ห้าคน
ห้าคนนะครับ
คนต้นเสียชีวิตแล้ว
อ๋อคนต้นนี่เป็นลูกชายลูกสาวครับ
แล้วลูกชาย
อ๋อลูกชายเสียชีวิตแล้ว
มันเป็นครู
หก อ๋อเป็นครู
อาชีพ
อาชีพแต่กี้พ่อตาเฮ็ดเคยเฮ็ดอิหยังมาแหน่ครับ
การทำมาหากินทำนา
อ๋อ
ทำนาเลี้ยงสัตว์
อ๋อทำนาเลี้ยงสัตว์
ครับ
อ๋อ
ต่อมาพ่อตา
ส อืม
ในชุมชน
อาชีพเสริมกับ ตัดผมไปนำ
อ๋ออาชีพเสริมนี่ตัดผมไม่พร้อม
ครับ
ครับ
สมัยก่อน
แล้วแต่สมัยก่อนนี่พ่อตานี่เคยเป็นผู้นำในร้านชุมชนนี่เป็นผู้นำเป็นหยังครับ
ครับ เคยเป็นผู้ใหญ่บ้าน
โอ้เป็นผู้ใหญ่บ้านโอ
ผู้ใหญ่บ้าน้มาจนเกษียณ
เป็นผู้ใหญ่บ้านจนเกษียณเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่หลายปานใดครับ
ครับ เป็น
จากสมัยครับ
ผู้ใหญ่บ้าน16 ปี
16 ปี
เออ
ป้าดหลายเด้อครับ
ได้ครับ
หลายอยู่เดียว
เจ้ากับป้า
ต่อมาจากผู้ใหญ่บ้านเกษียณแล้ว มาเป็นคณะกรรมการ สภาตำบล
มาเป็นคณะกรรมการสภาตำบลหลังจากที่เกษียณจากผู้ใหญ่บ้านแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
หลังจาก ยกฐานะเป็นอบต
กรรมการสถานศึกษา
ตำบลเป็นอบต
อืม
พอกับว่าเป็นสมาชิก
เป็นสมาชิก
สภาองค์การบริหารส่วนตำบล
เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล
ครับ
โอเคครับ
มารับตำแหน่งประธานสภา
มารับตำแหน่งเป็นประธานสภาอีก
ครับ
โอ้ ถือว่าคุณตานี่ก็
องค์การบริหารศึกษาตำบล
มีความน่าเชื่อถือนะครับถือว่าหลายมีความเป็นผู้นำนี่ก็หลายนะครับ
เป็นประธาน เป็นประธานกรรมการสถานศึกษาตำบล
แล้วพ่อตา มีโรคประจำตัวอิหยังแหน่บ่ครับ
ต่อมา
มีโรค แต่ว่าโรคนี่โดยบัง อุบัติเหตุ คืองูกัดพ่อตา
โอ้เป็นอุบัติเหตุงูกัดขาไปเฮ็ดจั่งใดครับจั่งให้มันกัดครับพ่อตา
ยังว่าเฒ่ายังว่า ไป นวดเขาอยู่ร้านอยู่หน้า
อ๋อไปนวดเขาไปตีเขามาครับภาษาบ้านเฮาครับไปตีเขาอยู่ร้าน
ครับเตะเขาเตะเขา ครับมันส่วนอยู่น้ำมันเขา
โอ้ส่วนอยู่น้ำมัดเขานะครับ
เป็นงูหยังครับพ่อตา
งูเห่า
งูเห่า
งูเห่าฟาด
งูเห่าฟาง
ครับ
อ๋อ
แล้วพ่อตาใช้ชีวิตอยู่ได้ปกติบ่ครับตอนนี้
อืม
แข็งแรงปกติบ่
หลังจากนั้นมาก็ มารักษาตัวอยู่โรงพยาบาล2 เดือน
2 เดือน
แล้วก็กว่าแผลสิดีนี่ก็ จนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2519
2519
ครับ
อ๋อ
มาจนถึงเดี๋ยวนี้ล่ะ
อืม
มันมีอดีต
ประมาณนี้
เดินไปเดินมาก็บ่สะดวกแต่ว่าก็ไปได้อยู่
อ๋อไปได้อยู่นะครับ
ทำงาน เป็นผู้ใหญ่บ้านกับ
ทำงานปกติ
เก่งครับ เนี่ยไปประชุมมาหยังก็ไปได้อยู่
อ๋อครับผมได้ยินมาว่านี่คนที่ถืองูตอดนี่เขาบ่ให้กินกบกินเขียดกินอึ่งนี่แม่นแท้บ่ครับพ่อตาครับ
ครับ
อ๋อกินแล้วนี่คันกิน
แซ่บบ่ครับ
แม่นอยู่
อืม
แม่นแต่ว่าหมอมา
อ๋อ
แซ่บบ่ครับ
รักษาปกติบ่ห้าม
บ่ห้ามแม่นบ่กินเลยโอ้โฮ
กินได้ กินได้
พ่อตากินบ่ครับ
กิน
แซ่บบ่ครับ
ปกตินะ
อ๋อ
มีหลายไปได้ก็กินได้
แล้วอาหารการกินนี่พ่อตาแต่ละมื้อกินอิหยังแหน่ครับ
ตั้งแต่นั้นมาบ่
ครับ
กินได้ซุแนว
อ๋อ
บ่กินแต่เหล้ากับยาสูบ
อ๋อ พิเศษนะครับพ่อตานี่สิบ่กินเหล้ากับยาสูบเด้อครับ
ครับ
แล้วกินอิหยังค่อยสิสุขภาพแข็งแรงครับอ่ะ
ก็กินยาหมอให้แน่ไปเสร็จแล้วประกอบไปนำ
อ๋อมียาอย่างยาพื้นบ้านเนาะเป็นยาต้มยาอย่างนี้ป่ะครับ
ยาสมุนไพร
ยาสมุนไพร
ครับ
ครับ ครับ
ยารักษางูพ่อตาก็มีไว้อยู่
อ๋อ
มียารักษางูโดยตรงนะครับ
นี่
แล้วยาแบบยาโบราณที่มี
ครับ หาไม้ สมุนไพร
เรา
ได้ออกกำลัง
ได้ออกกำลังกายอิหยังแหน่บ่ครับ
ออกกำลังกาย
อยู่บ้านใช่ไหมพี่
มันก็แล่นบ่ได้เนาะพอก็ได้เนาะ
อ๋อ
ก็เดิน
กวาดบ้านถูบ้าน
อยู่รอบบ้านละ
อ๋อ
เดิน
ก็คือวิธีการออกกำลังกาย ก็คือจะเป็นการกวาดบ้านนะครับกวาดบ้านแล้วก็เดินรอบๆบ้านนะครับของคุณตานะครับ
เออ รอบบ้าน
ใช่ยืนยาว
คือเคล็ดลับของคุณตาที่มีอายุยืนยาวนะครับคุณตาบอกว่านะครับหนึ่งนะครับห้ามสูบบุหรี่นะครับสองแล้วก็ห้ามดื่มเหล้านะครับคุณตาไม่ดื่มเหล้าแล้วก็ไม่สูบบุหรี่นะครับ
ครับ
ที่คุณตาอายุได้มานี่ ปัจจุบันนี้คุณตามีความสุขหลายป่ะครับกับการที่ มีอายุยืนยาวเนี่ยครับ
ครับก็มีความสุขอยู่
มีความสุขดีป่ะครับ
ครับ ลูกก็ได้เหตุการณ์ให้งาน ไปคนละอย่างแล้วก็ดีใจ
อ๋อ
ภูมิใจนำลูกนำเต้านำ การอยู่การกินลูกเต้าก็ ส่งให้บ่ได้รำคาญ
ไม่ลำบาก
สบายใจอยู่
ก็คือปัจจุบันนี้นะครับ
ประกอบลูกหลานมานี่ละ ซอย
ก็คือปัจจุบันก็คือคุณตานะครับก็มีความสุขดีนะครับเพราะว่าลูกเต้านี่มีการมีงานเฮ็ดเบิดแล้วนะครับแล้วก็ส่งเงินมาให้คุณตาใช้เรื่อยๆนะครับคุณตาก็มีความสุขดีนะครับปัจจุบัน คุณตามีงานอดิเรกวะครับในแต่ละมื้อนี่ที่คุณตามีงานอดิเรกเฮ็ดแบบเฮ็ดประจำประจำนี่ครับ
โยเฮ็ด งานอดิเรกเจ้าของเนาะ
ครับ
สอบสารนั่นสารนี่ไปเสร็จแล้ว
อ๋อชอบสารนั่นสารนี่นะครับสารนี่อย่างครับคุณตาครับ
สาร กระตาเนี่ยสารไส้สาร มวยสารหวดพวกนี้แหล้ว
สารหวดอ๋อ
ครับ
คุณตาได้ไหมมาตั้งใส่ครับ
ไม่อยู่ บ้านนะอยู่หน้านะ
ไม่ไพ่นะครับ
ไม่ไผบ้าน
อ๋อ อาชีพ หลักของคุณตานะครับก็คือการ สานนะครับจักสานนะครับต่างๆนะครับนี่จะเป็นตัวอย่างนะครับก็คือ
ครับ
อันนี้ฝีมือตาเนาะ
ฝีมือคุณตาเลยป่ะครับ
ครับ
นี่จะเป็นไส้นะครับภาษาไทยผมเรียก
ไส้
ไส้นะครับ
ไส้ใส่ปลาแต่ก่อน
ไส้ใส่ปลานะครับ
แต่ว่านี่มันมาใส่น้ำเงินน้ำซ่านเฮาประดับ
อืม
ให้เป็นไส้ ชัยชนะ
อืม
แปลความหมาย
อันนี้ยามมื้อแลงนี่ครับก่อนสินอนนี่ครับคุณตาเฮ็ดหยังก่อนนอนบ่ครับ
ไหว้พระครับไหว้พระ
เบิ่งมวย
อ๋อ มีการสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนครับ
สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน
อืม วันนี้แต่ละมื้อนี่คุณตานอนดึกบ่ครับ
แต่นอน2-3 ทุ่มนี่ล่ะ
3 ทุ่มอ๋อคุณตาจะนอน3 ทุ่มนะครับ อ๋อแล้วก็
ต้องนอนเร็วซุมื้อมาตา
ก็ บางมื้อก็นอนดึกบางวันก็นอนแต่เว็น
บางมื้อก็นอนดึกบางมื้อก็นอนตะเวนนะครับ
ครับ
ดึกสุดนี่เท่าไหร่ครับตา
ฮะ
ดึกสุดเท่าไหร่ครับนอนดึกนอนดึกสุดเท่าไหร่ตา
นอนดึกก็คือ4 ทุ่ม
อืม
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ เกือบ5 ทุ่มได้นอนอยู่นี่
เป็นหยังครับตา
เบิ่ง มวยแน่เบิ่ง <laughs> ฟุตบอลแน่เราเสร็จแล้ว
อ๋อฟุตบอลคุณตามาฟุตบอลอยู่ป่ะครับ
มักอยู่
อ๋อเบิ่งฟุตบอลกับเบิ่งมวยป่ะครับ
ครับ
อ๋อ
มวยกับฟุตบอล มันเบิ่งที่
มันครับตา
ลูกชายเป็นนักฟุตบอลนี่แต่เก่า
โอ้ลูกชายเป็นนักฟุตบอล
ครับ
อ๋อ
เป็นครู
เป็นครูเป็นนักฟุตบอลพร้อม ครับ คุณตามีอหย่างที่ฝากถึง คนหนุ่มเป็นนักเรียนนักศึกษาบ่ครับว่าใช้ชีวิตการใช้ชีวิตจังใดบ่ให้ประมาทหรือหยังจังใดจังซี่นะครับ
ครับก็พยายามลูกหลานลูกเต้า ก็บ่อยากให้ ทำโต แบบฟุ่มเฟือย ประหยัด แล้วก็ สำรวมในการ ไปการมาการอยู่การกินมื้อนี้ละอย่าไปเสพติด ในเรื่องที่บ่ดีบ่งาม ผิดศีลธรรม ครับ ขอฝากลูกฝากเต้าให้ได้การได้งานคู่คน ทำงาน เรียนจบแล้ว ครับ อันนี้โชคดี914เด้อ
ก็จังซี่ ครับนี่ครับขอบคุณครับ ครับนี่ครับขอบคุณครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับคุณตาชาลีกับคุณยายคำพานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์คุณตากับคุณยายนะครับ ในหัวข้อเรื่องนะครับ การใช้ชีวิตคู่ของคุณตากับคุณยายนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ คุณตากับคุณยายถึงมีชีวิตคู่ที่ยืนยาวนะครับ มีอายุถึงคุณตานี่อยู่ที่ 85 ปีนะครับ ส่วนคุณยายอยู่ที่
ครับ
78 ปีนะครับ ผมก็เชิญรับฟังจากคุณตานะครับ คุณตาครับคุณตาชื่อคุณตา
ชาลีจันทยาง
ชาลีจันทยางนะครับ กับคุณยาย
คำพา
คำพาจันทยางนะครับ
จ้า
คุณตามีอายุ 85 ปีนะครับ แล้วก็คุณยายมีอายุ
ครับ
78 ปีนะครับ
จ้า ยายเกิดวันที่เท่าไหร่จ้า
โอ้ยบ่จื่อเด้อบัดนี้
ยายจำบ่ได้
ก็คือยายคุณยายจำวันเกิดไม่ได้นะ
บ่
ค่ะคุณตา
ครับ คุณตา คุณตาเกิดวันที่
วันที่ 5 กันยายน
อ่า
5 กันยายน
2474
2474นะครับ
คุณตากับคุณยายแต่งงานกันตั้งแต่ตอนไหนคะ
อายุ19 ปีแม่ยาย
อ๋อ
พ่อตา25
ค่ะ
อืม
มันเป็นบ่าวใหญ่บ่าวเฒ่า
คุณ อ๋อคุณตากับคุณยายนะครับแต่งงานกันตอนคุณตาอายุ25 ปีคุณยายอายุ 19 ปีนะครับ
ค่ะแล้วคุณยายอายุ 19 ปี ซึ่งก็ร่วม50กว่าปีแล้วนะคะ
50 55 ปีเลยทีเดียวนะครับผม
ค่ะ ก็ถือว่ายาวนานกันเลยทีเดียวนะคะกับการใช้ชีวิตคู่ของคุณตาและคุณยาย
ครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เบื้องลึกกันนะครับว่าหลังจากแต่งงานแล้วคุณตากับคุณยายใช้ชีวิตมายังไงนะครับครับสำหรับ คุณตากับคุณยายนะครับหลังจากแต่งงานแล้วนี่ ใช้ชีวิตคู่มายังไงครับหมายถึงอยู่ด้วยกันนี่ทำอะไรครับ
อยู่ด้วยกันมา ทำมาหากินตามประเพณีพื้นเมือง
ทำมาหากินตามประเพณี
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดไร่
จ้า
ทำไร่ทำนานะครับ
ทำไร่ ทำไร่ทำนา
แล้วคุณยายล่ะ
เลี้ยงหมู
เลี้ยงหมูเลี้
เลี้ยงวัวไปซั้น
ยงหมูเลี้ยงวัว
ครับ
ครับ โอเค
แล้วส่วนคุณยายล่ะคะก็เลี้ยงลูกนะคะ
เลี้ยงลูกทั้งงัวทั้งควายนำกันนั่นล่ะ
จ้า
โอ้
เฮ็ดไร่
แล้วตากับยายมีลูกกันทั้งหมดกี่คนคะ
หกคน
อืมหกคน
โอ้มีลูกหกคนนะครับเป็นผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คนครับ
ผู้ชายสามหญิงสาม
ผู้ชายสามคนผู้หญิงสามคนนะครับ
จ้า
อืมตอนนี้นี่มีชีวิตอยู่
กี่คนคะ
กี่คนครับ
ลูกยังห้า
อ๋อลูกอ่า
ผู้ชายผู้ใหญ่ตาย
อ๋อก็เหลือลูกชายสองคนลูกสาวสามคนนะครับตอนนี้นะครับผม
จ้าจ้า
แล้วพอใช้ชีวิต พอลูกโตขึ้นมาอย่างนี้ค่ะพากันใช้ชีวิตกันยังไงคะตื่นเช้าขึ้นมาทำอะไรกันบ้างคะ
โอ้ยเอาตัวรอดเถอะสิฮอดไร่ฮอดนาแป้งนา
จ้า
อืม
เฮ็ดไร่เฮ็ดภู
อ๋อทำไร่ทำนานะครับแล้วก็
โอ้ยส่งลูก
ทำไร่ทำนาส่งลูก
ลูกก็ลูกฮู้ใครอยู่
อ๋อมีลูกก็เป็นลูก
ลูก
ที่ดีของพ่อแม่นะครับไม่เกเรนะครับ
ดีของพ่อแม่
ค่ะแล้วได้ข่าวว่าลูกคุณตาคุณยายก็รับราชการกันทุกคนเลยนะคะ
อ๋อจริงนะครับอ๋อ ก็คือรับราชการนี้ ลูกห้าคนนี้รับราชการอะไรอะไรบ้างครับ
เป็นครูผู้ใหญ่กับผู้น้อย แม่หญิงสองคน
อ๋อเป็นครู รับราชการเป็นครูนะครับ
จ้า สามคน
อืมรับราชการเป็นครูสามคนนะครับ
ผู้หนึ่งผู้ลูกหลาชายหลาก็เฮ็ดงานบริษัทอยู่คอมบ่เฒ่าเฮ็ดไฟฟ้า
ค่ะ
อ๋อ
ผู้ชายผู้หลุดไอ้พาดนั่นก็เฮ็ดงานอยู่บริษัทจาวตาอยู่โคราช
อ๋อ
ผู้หนึ่งก็ลูกสาวแปผู้หลาก็อยู่อเมริกา
อ๋อมี
เรียนจบปริญญาแล้วไปเอาผัวฝรั่ง
อ๋อก็คือมีแฟนอยู่ที่ประเทศนอกนะครับอ๋อ
แม่บ่พอใจ ว่า
อยู่ต่างประเทศนะคะ
อยู่ต่างประเทศนะครับ
ต่างประเทศ
แล้วทุกวันนี้ค่ะใช้ชีวิตกันยังไงคะตื่นเช้าขึ้นมาพากันทำอะไรกันบ้างคะ
อืม
บ่อิหยังดอกมีแต่ <laughs> อยู่กับเจ้านี่ล่ะ
อืม
<laughs> อยู่สองคนอยู่เรือนก็นึ่งข้าวเป่าไฟแล้วก็พาไปจังหันเพิ่นก็ไปจังหัน
อ๋อ
สองคน
ตื่นขึ้นมาแล้วก็ นึ่งข้าวทำกับข้าวแล้วก็ให้คุณตาไปวัดนะครับ
วัดแม่ก็เฮ็ดกับข้าวอยู่บ้านท่า
แล้วก็คุณยายทำอาหารอยู่ที่บ้านเพื่อให้คุณตารับประทานตอนกลับมาจากวัดแล้วนะครับ
แล้วพากันตื่นตั้งแต่กี่โมงคะ
ฮ้วยก็เพิ่นตักบาตรเท่าใดตักบาตรเวลาจักโมง
1 โมง
1 โมงใส่บาตร
หนึ่งโมง
1 โมง
หนึ่งโมงใส่บาตรแสดงว่าคุณตาคุณยายต้องตื่นตั้งแต่ตี
7 โมงเช้า
5:30ใช่ไหมครับ
จ้า
ครับ
หกโมงต้องตื่นแล้วนะเพราะว่า
จ้า ตื่นแล้ว
ต้องมานึ่งข้าวแล้วก็มาทำกับข้าวเพื่อที่จะไปวัดนะครับ
แล้วกลับมาจากวัดทำอะไรกันบ้างคะ
นอนเว้นเท่าตัว
<laughs> กลับมาจากวัดแล้วก็
บ่มีแนวไป
พักผ่อนนะครับเพราะว่า
พักผ่อน
เนี่ยพักผ่อน
ผู้สูงอายุนี่ต้องพักผ่อน
ค่ะ
พักผ่อน
เยอะๆนะครับจะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
งานอดิเรก
อ๋อ อ๋อได้
แล้วมีงานอดิเรกอื่นไหมคะนอกจากไปไร่ทำนา
เอาไม่ได้
สานอันนั้นอันนี้แล้วอยู่เรือนพ่อตู้
อ๋อ
สานหวดสานมวยสานกระตากระบุงขาย
จ้ะ
อ๋อก็คือ งาน
นั่นล่ะ
อาชีพเสริมนะครับก็คือจะมี
อืม
สาร สารหวดแล้วก็ อะไรนะ
สานไซ
ตะกร้าไซ
ใส่
แก่
นะครับแล้วก็
น้อย
อะไรนะ
กล่องข้าวกล่องข้าวก็ตาสารไหมครับ
ของเขาก็เฮ็ด
สารแล้ว
กล่องข้าวก็สารนะครับ
มวยก็เฮ็ด
อ๋อที่รองก้นหวดนะครับ
อันนี้ลองก้นหวดก็เฮ็ดแม่ก็เล่าตอกอยู่คุมื้อ
เออ
เฮ็ดไว้หั่นล่ะบ่ได้ขายก็ให้
มีฝีมือทางด้านสาร
ค่ะ
ลูกให้หลาน
แค่พัก
เออแล้วก็ยังมีเห็นว่าคุณตาแกะพระได้ด้วยนะคะ
โอ้แกพระเพิ่นอยู่แกอยู่นี่
อ๋อ แกะพระ แกะพระนี่ทำยังไงครับคุณตาครับแกะพระนี่ผมเคยได้ยินนะครับ
แต่ว่าใส่มีดใส่ซิวเดี๋ยวละเจาะ
อ๋อใช้มีดใช้สิ่วในการเสาะอะไรครับ
ครับเจาะแก่นไม้
แก่นไม้ใช้
อ๋อ
แก่นไม้
เราใช้แก่นไม้อะไรครับคุณตาครับ
ไม้คูน ไม้ยอ
อ๋อไม่คูณไม่ยอ
แก่นไม้คูนไม้ยออ๋อ
ครับ
ไม้สิริมงคล
อ๋อเป็นไม้สิ
อ๋อที่เป็นไม้สิริมงคล
มันเป็นไม้สิริมงคล
เออไม้มะยม
อ๋อ อ๋อไม้มะยมด้วยนะครับ
อ๋อ
อืม
ก็ถือว่าคุณตานี่ก็เป็นคนมีฝีมืออยู่ในระดับที่สูงมากนะครับเพราะว่า ต้องมีฝีมือในการแกะสลักนะครับจักสานก็เป็นนะครับแกะสลักก็ได้นะครับถือว่า
ครับ
เก่งมากเลยนะครับคุณตานะครับ
แล้ว เคล็ดลับการครองคู่ให้ยาวนานอย่างนี้มีเคล็ดลับอะไรไหมคะ
อาหารการกิน
ก็บ่ได้ป้อยได้ด่าได้แซงได้เวรกันแหล้วบ่ได้ว่า
อ๋อ
บ่ได้ว่าวาจาที่บ่ดีบ่ว่า
ตายซะบ่ได้ว่าจักเทื่อ มีแต่เอิ้นพ่อตาพ่อตาอยู่จั่งซี้ล่ะ
อ๋อ
อ๋อ
พูดจากันด้วยความไพเราะ
อ๋อก็คือพูดจากันด้วยความไพเราะแล้วครับแล้วก็ไม่ทะเลาะกันนะครับก็คือ
นั่นล่ะ
ให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ
ใช่ให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยนะครับอ๋อ
ค่ะ อาหารแล้วอาหารการกินของตากับยายนี่ส่วนมากจะกินอะไรอะคะถึงอายุยืนขนาดนี้อะค่ะ
กินป่น
ปน
อ๋อ
กินป่นกิน
ป่น
ผักลวก
กินป่นป่นแล้วก็ต้องมีผัก
ผักลวกผักลวก
ใช่ค่ะ
อ๋อกินป่น
กินอาหารย่อย
แล้วสมัย
กินผัก
ง่าย
ก่อนผักลวกก็จะเป็นผักที่เก็บตามบ้านนะคะสังเกตไหมคะว่าสมัยก่อนจะไม่มีสารพิษอะไรเลย
อืมอ๋อ โอเค
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อาหารพื้นบ้านเฮาล่ะมัก
อืม เป็นอาหารที่ประกอบเองนะครับไม่ได้ไปซื้อตามท้องตลาดนะครับก็เลยไม่มีสารพิษนะครับปลอดภัยนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
สามารถรับประทานได้นะครับอืม
เออ แล้วก็ มีอะไรไหม
แนวมักเป็นหอยใหญ่
อ๋อคุณยาย
อ๋อ
<laughs> จะอาหารที่คุณยายชอบนะครับจะเป็นหอยนี่หอยหอยขมหรือว่า
อ๋อ หอยจูบ
หอย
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 ขม
จูบอ๋อหอย
จูบ
หอยขม
จูบ หอยจูบหอยขมนั่นเองนะครับ
อ๋อ
หน่อไม้ไปซะแล้ว
<laughs> ใช่ หน่อไม้นะครับ
อ๋อ
อาหารเพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม ใช่ครับ
จะไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์ไม่ค่อยกินอะไรเหมือนคน
อ๋อ
เนื้อบ่ใคร
ปัจจุบัน
อ๋อ
กินดอก
อ๋อเราไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์ด้วยนะครับอืม
อ๋อ
ค่ะ
ได้ยินข่าวว่าตอนเป็นหนุ่มๆนี่คุณตาไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่จริงเหรอครับคุณตาครับ
ครับบ่ดื่ม
อ๋อ คุณตาจะไม่ดื่มเหล้าแล้วก็ไม่สูบบุหรี่ด้วยนะครับ
นะ
อืมเป็นเคล็ดลับอีกข้อหนึ่งครับซึ่งพวกเราก็ต้อง ลดแล้วก็ละแล้วก็เลิกนะครับถ้าทำได้นะครับโอเคนะครับ
คุณตากับคุณยายมีอะไรจะฝากถึงคนรุ่นหลังอย่างพวกเราไหมคะ
อืม
เอาฝากได้ยายเจ้าฝากลูกฝาก
ฝากให้อยู่ดีมีแรงเด้อลูกหลานให้ความสุขความเจริญคือพ่อคือแม่นี่ล่ะ
สาธุ
สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
คิดฮอดอ้ายผาด
โอ้โห
อืม
ก็คือคุณ
Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society. But they try to murder me, then they lie to me. Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society. But they try to murder me, then they lie to me.